เราผ่านมาแล้ว สี่ วันสำหรับเงินจ๊าดในพม่าที่มีการประกาศลอยตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง เมษายนนะครับล่าสุดนั้นก็ปรากฏว่านักธุรกิจที่เข้าไปทำธุรกิจในพม่าต่างก็รู้สึกค่อนข้างจะดี มีความรู้สึกที่ดีที่เงินจ๊าดนั้นเริ่มที่จะสะท้อนความเป็นจริงในตลาดมากขึ้นนะครับโดยธนาคารกลางพม่านั้นได้ประกาศให้เงินจ๊าดนี่นะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งสหรัฐแลกได้ แปดร้อยสิบแปด จ๊าดนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา สามสิบห้า ปีที่ผ่านมาเงินจ๊าดของพม่านั้นมีการผูกตรึงไว้กับคำแนะนำของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ ที่อัตรา หกจุดสี่ จ๊าดต่อหนึ่งดอลลาร์แต่ปัจจุบันก็ปรากฏว่าได้มีการยกเลิกและเป็นระบบลอยตัวแบบมีการบริหารจัดการไปแล้ว หลังจากที่ได้มีการปล่อยค่าจ๊าดลอยตัวมา สี่ วันนี่นะครับที่ปรึกษาการเงินของธนาคารกลางพม่าก็ให้ความคิดเห็นในทำนองเดียวกันนะครับว่าการตัดสินใจในครั้งนี้จะเป็นผลดีกับเศรษฐกิจพม่าในระยะยาวครับนอกจากนี้ธนาคารต่างชาติในพม่าจนถึงขณะนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าจะเป็น รูปแบบการทำธุรกิจยังไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เชื่อนะครับว่าในที่สุดแล้วเมื่อมีมาตรการทยอยยกเลิกอย่างนี้ก็จะเป็นผลดีกับธุรกิจด้านการเงินระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้นครับ